ครับ
อ่าบริเวณชานเมืองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีหรือไม่ก็สมุทรปราการก่อเหตุเสร็จก็ขับรถกลับชลบุรี
ครับ เออ
<laughs> ไปวางแผนใหม่ไปใช้จ่ายเงินก่อนแล้วก็กลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก็แปลกดีนะ อีกปีเศษๆนะฮะ
ครับ
บ้านเรานี่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว ก็หลั่งไหลกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้า หลั่งไหลเข้าหลั่งไหลออกผู้คนบ้านเราจะไปบ้านเขาบ้านเขาจะมาบ้านเราสิบประเทศนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของการมาตรการในการดูแลควบคุมจะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อันนี้อันนี้ก็ อันนี้ยังขนาดยังไม่เข้าประชาสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปเศรษฐกิจซะก่อนท่านผู้ชมรายการโรงพักระวังภัย
ครับ
แต่ว่าก็เตรียมกันไว้นะครับ เพราะว่าวัฒนธรรมคงจะจะแลกเปลี่ยนกันเยอะมากมายทีเดียวนะครับ ก่อนที่จะไปข่าวอื่นคุณเสกชัยผมพาไปที่ลำปางนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นข่าวล่าสุดน่าจะอ่านให้ท่านผู้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าจำได้นะรายการโรงพักระวังภัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้รับการร้องเรียนจากผู้อำนวยการโรงเรียนแม่เชียงรายวิทยาบอกว่าใช้บริการค่าเน็ตนะฮะเดือนเดียว ต้องมีบิลนะค่าโทรศัพท์มา ห้าแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ห้าแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยกว่าบาท
ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกแทบเป็นลม แทบเป็นลมนะฮะหลังจากที่เปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ปกติแล้วเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทก็มาใช้สองร้อยกว่าบาทนะฮะ
ครับ
พอบิลค่าโทรศัพท์มาค่าบิลค่าอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนมาเท่านั้นนะ ผู้อำนวยการบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วฮะกุมขมับปรึกษากับอาจารย์ในโรงเรียนก็แล้ว นักเรียนก็แล้วจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ล่าสุดนะครับ วันนี้ที่จังหวัดลำปางนะฮะแคทใจปั้ม ลดค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตเหลือหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับหลังจากที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะฮะที่โรงเรียนแม่เชียงรายวิทยานะครับตำบลพระบาทวังตวงนะครับนายสรายุทธอภิญญาวัชรกุลผู้อำนวยการสำนักงานบริการลูกค้าเขตเหนือบริษัทกสทโทรคมนาคมนะครับทำข้อตกข้อบันทึกตกลงและความเข้าใจข้อกำหนดและเงื่อนไขการส่งเสริมการขายบริการไมล์ระหว่างบริษัทกสทชกับโรงเรียนแม่ชีวิทยาโดยมีนายสมคิดมาล่าผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมบันทึกข้อตกลงดังกล่าวนะครับหลังจากที่โรงเรียนแห่งนี้ได้รับบิลค่าใช้บริการอินเทอร์เน็ตของบริษัทมียอดใช้บริการสูงถึง ห้าแสน กว่าบาทที่บอกไปแล้วนะครับเอาละฮะก็อันนี้สรุปได้ข้อสรุปแล้วฮะห้า
ครับ ก็คือลดให้ใช่ไหมฮะคุณสุชาติเหลือหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตังค์นะครับอ๋อ
ครับ ไม่แน่ใจว่าลดให้แล้วจะผิดหรือเปล่า ครับอืมอ่าอันนี้สักหน่อยนะฮะเดี๋ยวเพื่อความเข้าใจกันนะครับคุณสรายุทธเล่าให้ฟังบอกว่าการใช้บริการเป็นของโรงเรียนและนำมาใช้งานเกิดประโยชน์ด้านการศึกษากับเด็กนักเรียนจึงนำเสนอให้ทางบริษัทลดค่าใช้จ่ายจากยอดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนในฐานะตัวแทนของบริษัทยินดีปรับลดค่าใช้บริการให้กับทางโรงเรียนแม่เชียงรายวิทยาจากใบแจ้งหนี้ประจำเดือนมิถุนายนนะฮะใช้บริการ
ครับ
ห้าแสนกว่าบาทนี่นะครับรวมภาษีมูลค่าเพิ่มทางบริษัทลดค่าใช้บริการให้กับโรงเรียนคงเหลือห้าร้อยเก้าสิบบาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มคิดเป็นอีกเอไป รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์รวมแล้วนะฮะที่ทางโรงเรียนต้องใช้ ให้กับบริษัทนะฮะหกร้อยสามสิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์
ครับ
เอาละอันนี้ลดค่าอย่างน้อยๆก็ดีฮะผู้อำนวยการก็คงหายเป็นลมไปแล้ว นะฮะบอกว่าโห
อย่างน้อยก็มีอินเทอร์เน็ตในโรงเรียนก็ช่วยใช้ในการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนนะอย่างน้อยมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นแต่อย่าไปใช้ผิดประเภทแล้วกัน
ครับ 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 ครับอย่าใช้ผิดประเภทนะครับอย่างน้อยๆก็ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าอันนี้ต้องชื่นชมนะเพราะว่าเป็นการใช้บริการที่ของของโรงเรียนเนี่ยเด็กอย่างน้อยๆนับร้อยคนได้ความรู้ได้พอได้ความรู้ไปปุ๊บเนี่ยค่าบริการก็ไม่เท่าไหร่ละ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเอาไปข่าวไหนดีคุณเสกครับ
มาเรื่องของการจราจรในช่วงนี้หน้าฝนคุณสุชาติหลายคนก็อาจจะประสบปัญหาขับรถขับลาอยู่บนท้องถนนเกิดฝนตกน้ำท่วมทำให้การจราจรติดขัดรถติดแล้วก็รวมถึงทำให้รถเสียบนท้องถนนบ้าง
ครับ ครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอุทัยแก้วสะอาด
ครับ
ซึ่งรับผิดชอบงานการจราจรนะครับออกมาเปิดเผยว่าในช่วงหน้าฝนนะครับสภาพปัญหาการจราจร ในกรุงเทพมหานครมีปริมาณรถที่หนาแน่นนะครับซึ่งจากการประมวลสถิติ ที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ใช้บริการสายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับ
ของศูนย์ควบคุมและก็สั่งการจราจรหรือบกศูนย์สองนะฮะมาวิเคราะห์ก็พบว่าตั้งแต่ระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง เรื่องของการจราจรนะครับที่มีปัญหาทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ครั้งเหตุที่รับแจ้งสูงสุดนะครับ
ครับ
สองลำดับก็คือรับแจ้งจากขอความช่วยเหลือกรณีรถเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งพันสี่ร้อยหก ครั้ง เหตุขอความช่วยเหลือกรณีรถเสีย หกร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาน่ะมีรถเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดรถเสียบนท้องถนนบ่อยครั้งนะครับในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้การจราจรติดขัดในปัจจุบัน
ครับ ครับ
ซึ่งเหตุดังกล่าวนะครับถ้าหากผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยขับรถโดยไม่ระมัดระวังแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามกฎการจราจรอย่างเคร่งครัดหรือไม่มีการเช็คสภาพรถอย่างสม่ำเสมอก็ทำให้สถิติการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็รถเสียบนท้องถนน
ครับ
ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับถ้าฝนฟ้าตกเย็นนี้ผมจะทดสอบหน่อยนะครับคุณเสกชัยเพราะว่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ววันนี้ได้มีการประชุมกำชับให้ทุกสน.บอกว่าจัดสายตรวจหรือว่าสายด่วนนะครับ
ครับ ครับ
จราจรเคลื่อนที่เร็วเพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรวันนี้ถ้าฝนตกนะคุณผมจะทำเครื่องดับดูนะครับจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วหรือเปล่านะนะไม่แน่ใจว่าจะเอาพื้นที่ไหนดี
ครับ
นะเพราะไปแถวแถวศรีนครินทร์นี่ขึ้นก่อนก็ ก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวทำเครื่องเสียด้วยไม่ใช่เสียจริงนะ <laughs> อ่ะอีกสักข่าวนะฮะคุณเสกชัยอันนี้เตือนนะครับใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับต้องติดตามข่าวนี้ดีๆเพราะว่าทางปลัดกระทรวงแรงงานนะครับเปิดเผยนะครับบอกว่าสำนักงานเนี่ยได้ประสานความร่วมมือระหว่างสำนักงานประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับได้รายงานนะครับว่า กรมการจัดหางานได้แจ้งว่านายทะเบียนจัดหางานกลางได้ยกเลิกใบอนุญาตจัดหางาน คนที่จะเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ หก บริษัทด้วยกันนะครับ
ครับ
หก บริษัทนี้ท่านผู้ชมบอกพรุ่งนี้เผื่อจะไปสมัครงานว่าหวังว่าจะไปขุดทองต่างประเทศต้องระมัดระวังให้ดี เพราะว่า หก บริษัทที่มีรายชื่อนี้นะฮะทาง กรมการจัดหางานได้ยกเลิกใบอนุญาตแล้วนะครับ ประกอบด้วยบริษัทจัดหางาน พี อาร์ Recruitment ประเทศไทยจำกัดนะครับ บริษัทจัดหางาน เอม International Service จำกัด บริษัทจัดหางาน D-Line Management จำกัด บริษัทจัดหางานสยาม Advanced Service จำกัด บริษัทจัดหางาน New Thai Char Service จำกัด และบริษัทจัดหางานเทวาสหพัฒน์จำกัดนะครับโอ้บริษัทนี้นะฮะ
ครับ อืม ก็ถือยกเลิกเลยใช่ไหมคุณสุชาติ ยกเลิกแล้วและที่สำคัญนะท่านผู้ชมที่อย่างคุณสุชาติบอกว่าถ้าจะไปสมัครงานให้ดูให้ดีนะครับหกบริษัทที่มีการยกเลิกไปนะอย่าไปสมัครนะครับเพราะว่าถ้าไปสมัครแล้วไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศแน่นอนเพราะว่ากระทรวงแรงงานมีการยกเลิก หกบริษัทดังกล่าวนี้แหละครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยังมีการสั่งพักงานใบอนุญาตของบริษัทอีกหนึ่งบริษัทนะครับก็คือบริษัทจัดหางานไทยโกลบอลเมทริกจำกัดแล้วก็บริษัทจัดหางานให้คนไทยเพื่อไปทำงานต่างประเทศตรงนี้ก็มีการพักใบอนุญาตไปอีกหนึ่งบริษัทเหมือนกันนะครับ ครับวันนี้รายการโรงพักระวังภัยก็หมดเวลาคุณสุชาติเพราะว่ามีเรื่องราวต่างๆถ้าหากท่านผู้ชมที่ต้องการขอความเดือดร้อนหรือต้องการขอความช่วยเหลือก็สามารถโทรติดต่อมาได้ยังทีมข่าวที่หมายเลขศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก สาม หกถึงเจ็ดได้นะครับวันนี้ผม กับคุณสุชาติลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ